วันนี้พี่เอมี่และน้องคิตตี้มาให้อาหารปลาค่ะ เอาเลย ให้อาหารปลาวู้ ว้าว
โอ้ปลาดุกใหญ่ด้วย
ว้าว
นี่ดูดิมีปลาดุกใหญ่ด้วย
แบบเยอะเลย ไปเดิน ว้าว ไปเดินค่ะ เดินไปให้ทางโน้นด้วย ให้อาหารปลากัน ไหนเอ่ยวู้ ว้าว เดินไปลูก ให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ ว้า
เฮ้ยมีปลาทองด้วย
ว
ลูกเห็นปลาทองด้วยอ่ะ
ว้าว มีปลาทองด้วย มีปลาทองด้วย โอ้ เยอะเลย
ปลาดุก
บรรยากาศศาลากลางน้ำค่ะ
เยอะมากแม่
ให้อาหารปลาที่วัดค่ะ บริเวณรอบๆศาลากลางน้ำ โอ้ เยอะเลย ว้าว เยอะมากเลย ทางนี้หน่อยลูก นี้หน่อยค่ะ มาดูสิเอ่ย โอ้ โอ้ ลงเลยเอาลงเลย กินเลยกินเลย มากินอาหารเลย